ต้องเดินตีวงด้วย
นายท่านครับ ที่ ที่ท่านใช้ที่ท่านใช้ผมไปเก็บเจ้าโซ่ ที่ท่านใช้ผม
คุมสติเนาะ
นายท่านครับที่ที่ท่านใช้ผมไปเก็บเจ้าโซ่สำ สำเร็จแล้วนะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างไปไว้ห้องไหน
ก็ ก็ที่ท่านใช้ผมไปพักพวกอีกห้าคนก็ จับ
โอ้ยยังหัวเราะเอาไง
ก็ พักพวกผมห้าคนก็ จับมันโปะยาสลบแล้วก็ โปะยาสลบแล้วก็รอด้วยแท่งปูนแล้วก็เอาไปลง
แท่งปูนเลยสักอย่างนะ
หล่อด้วยแท่งปูน รอด้วยแท่งปูนแล้วก็โยนลงทะเลสาบอ่าวไทยไปเลยครับ
ไปลง ไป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 ลงไปลงไหนนะ
ไปลงอ่าวไทยครับ
ให้ไปลงแม่น้ำชี
เฮ้ยแม่น้ำอ๋อ แม่น้ำชีมัน น้ำมันไม่พอครับ ท่านไม่ได้ให้เงินผมมาครับ
เอาแล้วเช็คที่เซ็นไปให้ล่ะ
อ๋อมัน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 ปลิวไปกับลมแล้วอะ
ไอ้นี่นี่ไปขุดไปขุดใหม่นะแล้วก็ไปลงแม่น้ำชีเข้าใจไหม
ขอโทษครับ โอ้ย อ่าท่าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าอย่างนั้นผมต้อง ต้องมีเครื่องอะไรที่ลงใต้น้ำได้ครับมีเรือดำน้ำอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวเราส่งสั่งทางอินเทอร์เน็ต search Google หาดูนะ
เอา ท่านเอาอ่านั้นผมขอเซ็นเช็คใหม่ได้ไหมฮะ
ได้ได้เอาปากกามาเอาปากกามาแล้วก็เอาเช็คมาเลย
อ๋อ โอเคครับ
คัดไม่ไหวแล้วทนดูไม่ได้
ไม่ดอก
อ้าวไปแล้วใคร เหลือใครเนี่ย ไปหม่อนไปเออ